สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook Group ที่มีตอนนี้มีมากกว่า เกือบสามร้อยคนแล้วนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเรา ซึ่งตุ๊กติ๊กก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่เข้ามาอยู่ใน Facebook Group หรือกลุ่มปิดของเราอะค่ะ ซึ่งตุ๊กติ๊กยังไม่เคยที่จะเข้ามาไลฟ์แบบนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกที่มาทักทายกับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ เราก็ขาดการติดต่อสื่อสารกันมานานมาก ตั้งแต่ตั้ง ตั้งกลุ่มขึ้นมา จนถึงปัจจุบันนี้ และตุ๊กติ๊กก็ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะ วันนี้เป็นวันคเนศจตุรถี ซึ่งด้านหลัง ของตุ๊กติ๊กที่นั่ง ไลฟ์คุยกับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ เป็นองค์พ่อพระพิฆเนศ ขอให้ องค์พ่อพระพิฆเนศ ช่วยประทานพร ดลบันดาลประทานพร ในสิ่งที่ดี สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่เลิศที่สุด ให้กับเพื่อนๆ ในวันคเนศจตุรถีนี้ และเพื่อนๆสามารถอวยพรพระองค์ผ่านช่องทางใดก็ได้ ที่เพื่อนๆสะดวก เพื่อนๆจะพิมพ์คอมเมนต์ หรือเพื่อนๆจะอธิษฐานจิต ทรง พร สิ่งดีๆในวันคเนศจตุรถี ให้กับองค์พ่อพระพิฆเนศได้ค่ะ และก็ขอพรจากองค์พ่อพระพิฆเนศได้นะคะ วันนี้ตุ๊กติ๊กจะพูดในส่วนของ เรื่องของ การที่เรา อยากจะปลดล็อกชีวิต ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ตุ๊กติ๊กขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาอยู่ใน Facebook Group กลุ่มปิดของเรา ซึ่ง ตุ๊กติ๊กก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนที่เข้ามา ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องการจะปลดล็อกชีวิต ไม่ว่าวันนี้ตอนนี้ชีวิตของเพื่อนๆจะเป็นยังไง เพื่อนๆลองกลับไปทบทวนว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากคนหนึ่งค่ะ ที่สามารถผ่านทุกอย่างมา ในชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เพื่อนๆเกิดมาจนถึงอายุ เท่าไหร่แล้ว ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปี ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่เพื่อนๆก็ลอง นึกภาพย้อนหลังไป นึกภาพย้อนหลังไปในสิ่งที่เพื่อนๆที่มีความสามารถเก่งกาจมากที่สุดค่ะ ที่สามารถผ่านชีวิตตัวเองผ่านมรสุมมาได้จนถึงวันนี้ และวันนี้เป็นวันที่ จะปลดล็อกชีวิตของเพื่อนๆได้ เป็นจุดเริ่มต้นของการปลดล็อกชีวิตให้มีชีวิตที่สดใสสวยงามและสีวิไลขึ้นค่ะ ต่อไปจะเป็นชีวิตที่ดีงาม มั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็ยั่งยืนค่ะ เมื่อตุ๊กติ๊กค้นพบอะไรบางอย่างในตัวเอง ได้จากการศึกษา หาข้อมูล ได้จากการเรียนรู้ชีวิตของตัวเอง จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ สี่สิบสอง ปีแล้ว ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว ก็ได้เวลาที่จะปลดล็อกชีวิตไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปสู่ชีวิตที่มีความมั่งคั่ง มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนจริงๆนะคะ หมายถึงว่าปัจจุบันเพื่อนๆอาจจะประสบปัญหาทางชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก ครอบครัว ทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาประสบปัญหา แต่กำลังหาทางออกอยู่ ตอนนี้ได้เวลาที่จะปลดล็อกชีวิตของเพื่อนๆแล้ว นอกจากเพื่อนๆจะใช้พลังจิต พลังจิตใต้สำนึกของตัวเอง ในการปลดล็อกชีวิตของเพื่อนๆ เพื่อนๆยังใช้พลังศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สากลโลกนี้ อยู่นอกโลกต่างแดนต่างดาว ที่เรามองไม่เห็นค่ะ พลังจักรวาล พลังสิ่งดีๆ ก็จะมาช่วยหนุนนำเพื่อนๆให้ประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นไปอีกค่ะ วันนี้เรามาเริ่มไปพร้อมๆกัน สิ่งที่ตุ๊กติ๊กสื่อสารวันนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆรอมานาน รอว่าเฮ้ย ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะผ่านจุดนี้ไปได้อย่างไร นี่คือวันที่ปลดล็อกชีวิตเพื่อนๆ คือตุ๊กติ๊กก็ตัดสินใจมาหลายวัน จะหลายวันแล้วค่ะ จะว่าเฮ้ย เมื่อไหร่ฉันจะได้ลองมาไลฟ์ดู ลองมาคุย เปิดใจคุยลักษณะที่เป็นไลฟ์สดแบบนี้ ถ้าคุยแล้วฉันจะไปต่อยังไง ฉันจะพูดกับเพื่อนๆรู้เรื่องไหม วันนี้เป็นครั้งแรก ถ้าผิดพลาดประการใดตุ๊กติ๊กก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เราจะคุยกันต่อไป ซึ่งถ้าเรามีที่ปรึกษาที่ดี อาจารย์เขาครูบาอาจารย์ตุ๊กติ๊กก็มีหลากหลายคน ขอยกตัวอย่างคำพูดจากครูบาอาจารย์นะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าเรามีมิตรดีสหายดี เป็นทั้งหมดทั้งสิ้นแห่งการพ้นทุกข์ค่ะ วันนี้ถ้าเราอยู่คนเดียวเราไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ ถ้าเราคบมิตรดี คบสหายดี หรือว่าเราจะเป็นค่าเฉลี่ยของห้าคน ห้าสิ่งแวดล้อม ห้าอย่างที่เราคุกคีสัมผัสอยู่ทุกวันนี้ เราเป็นค่าเฉลี่ยของอันไหน นั่นก็คือเป็นมิตรดีสหายดีที่เราจะผ่านพ้นวิกฤตชีวิตไปได้ค่ะ วันนี้ลองกลับไปทบทวนก่อนนะคะว่าเพื่อนๆคบมิตรดี คบสหายดี อยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆ หรือว่าอ่านหนังสือดีๆ ฟังข้อความดีๆ สิ่งที่เพื่อนๆได้เจอเจออยู่ตอนนี้ เพื่อนๆลองใช้จิตสำนึก จิตใต้สำนึกของเพื่อนๆ ลองคิดวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เราเผชิญปัญหาหรือว่าเจออยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย เพื่อนๆได้เป็นค่าเฉลี่ยของมิตรดีสหายดีสิ่งแวดล้อมดีๆหรือยัง ถ้ายังกลับไปเปลี่ยนเลยค่ะ เป็นอันดับแรก อันดับแรกเราต้องคุยกับตัวเองก่อน เราหนึ่งคนจะเป็นมิตรดีสหายดีของเราเองหนึ่งคน และเราก็หันไปดูครอบครัวญาติพี่น้อง เราออกจากสภาพแวดล้อมนั้นได้ไหม ถ้าเราออกจากสภาพแวดล้อมนั้นไม่ได้ เราจะเปลี่ยนแปลงมันยังไง เราจะหาทางออกมันยังไง นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องกลับไปดูเป็นการบ้านในข้อแรกของวันนี้ ข้อที่สอง ข้อที่สองคือ เพื่อนๆกลับไปขอบคุณสถานการณ์ มองย้อนกลับไปขอบคุณสถานการณ์ที่ผ่านมาทั้งชีวิต ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ดีหรือร้ายอย่างไร กลับไปมองย้อนกลับไปว่าที่ผ่านมาชีวิตนี้มีความสุข แล้วก็รอดพ้นมาได้อย่างไร จนถึงอายุปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตมา ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนักศึกษา เป็นวัยทำงาน เป็นพ่อแม่ดูแล ลูกครอบครัว หรือว่าเราแลดูแล คนแก่คนเฒ่า ดูแลคนอยู่รอบข้าง เป็นหัวหน้างาน ดูแลลูกน้อง เป็นพนักงาน ดูแลเพื่อนๆรอบข้าง ทุกอย่างเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมอะไร กลับไปนึกย้อนเอาสิ่งที่เราจำได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาที่หล่อหลอมทำให้เราเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบในปัจจุบันนี้ สมบูรณ์แบบคือเราผ่านวิกฤตชีวิตนั้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ตุ๊กติ๊กก็เรียกว่าสมบูรณ์แบบในแบบของตัวเราเองแล้ว ฉะนั้นเราต้องชื่นชมตัวเอง ว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่สามารถ เขาเรียกว่าดูแลชีวิตตัวเองได้ แถมยังดูแลครอบครัวรอบข้าง ดูแลคนที่เรารักได้ จนถึง ประเทศชาติสังคมโลกใบนี้เราก็สามารถดูแลได้ เราเป็นส่วนหนึ่ง เราเป็นคนที่มีคุณค่าและก็ทรงคุณค่าอย่างยิ่งค่ะ ให้กลับไปขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สำรวจจำได้ไหมคะว่าต้องกลับไปทำอะไรบ้าง กลับไปวันนี้สำรวจรอบข้างว่าเราเป็นค่าเฉลี่ย เราคบมิตรดีสหายดีหรือยังที่ผ่านมา กลับไปเคลียร์สภาพแวดล้อมนั้น แล้วก็กลับไปขอบคุณสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิต จนถึงปัจจุบัน จนถึงที่เรานั่งคุยกันปัจจุบันนี้สามารถขอบคุณได้ทุกอย่างเลยค่ะ และก็ขอบคุณต่อไปก็คือขอบคุณอนาคตที่เรา จะ ได้เจอกับสิ่งดีๆ ทุกอย่าง ดีทุกอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา ต่อมาเราก็ อันดับที่สามเมื่อเรากลับไป ทบทวนทุกอย่างแล้ว ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลจิตใจตัวเอง กลับมามีสติอยู่กับตัวเองค่ะ แบบที่สามคือตั้งสติ มีสติอยู่กับลมหายใจตัวเอง ลมหายใจตัวเอง ลมหายใจตัวเอง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก มีสติอยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก บางทีเราก็ นั่งอยู่ก็คิดไปตรงโน้นที คิดไปอดีต คิดไปอนาคต คิดไป คือฟุ้งซ่านมากค่ะ นี่คือคนปัจจุบัน วันวันหนึ่งเนี่ย เราจะมีความคิดเข้ามาในหัวของพวกเราอย่างน้อยนะคะ ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น ความคิดที่เข้ามาในหัวของพวกเรา ฉะนั้น ถ้าเรา จัดการกับความคิดเราได้ หมายถึงมีสติอยู่กับลมหายใจ ฝึกสติอยู่กับลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ คือหายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ ในเวลาที่เราต้องการสติ เรียกสติกลับมาที่ลมหายใจตัวเอง มีงานวิจัยบอกว่า วันนี้ ที่ผ่านมาสมมุติว่าวันนี้เราไม่ได้กินข้าวเลย เราสามารถอยู่ได้นานถึง หกสิบ วันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คืองานวิจัย ที่เขาลองทำดูว่า เราขาดน้ำ ขาดอาหารได้เท่าไหร่ ขาดน้ำได้ มากกว่า สิบสี่ วัน ขาดอาหารได้มากกว่า หกสิบ วันหรือ สอง เดือน แต่ขาดอากาศเพื่อนๆ ขาดอากาศหายใจแค่ สองสาม นาทีเพื่อนๆก็ บายบายตายจากโลกนี้ไปแล้วค่ะ นี่คือความสำคัญของลมหายใจ ถ้าเรากลับมาอยู่กับลมหายใจ เราก็จะดึงสติกลับมาได้แล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆ มีสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดฟุ้งซ่านไป เดี๋ยวก็คิดว่า เออ ตอนนี้ ฉัน ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนี่ย ทำยังไงดี โอ้ รอตังออก แบบนี้ใช่ไหมคะ รอตังออก ตังออกมาแล้วจะเอาไปจ่ายอะไรบ้าง โอ้โห ค่าใช้จ่ายมีเพียบเลยค่ะ จะเอาไปจ่ายอะไรบ้าง พอไหมเนี่ย นี่คือสิ่งที่เราคิดไปค่ะ แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราจะมี สติที่จะคิดต่อไปอีกว่า เราจะ เอ๊ะ ฉันมีช่องทางในการทำมาหากินอะไรได้บ้าง เอ๊ะ ที่ผ่านมาฉันทำอะไรแล้วดี ถ้าฉันไปทำอันนี้จะดีไหม เมื่อเพื่อนๆมีสติอยู่กับตัวเอง มีสติอยู่กับงานที่ทำ อยู่กับกิจวัตรประจำวันทุกอย่าง ถ้าสร้างสติให้เกิดขึ้นในตัวเองได้ เพื่อนๆจะพบทางออก โดยที่มีจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆเองเป็นคนบอกค่ะ บอกว่า เฮ้ย คิดออกแล้วว่าฉันจะทำอะไรต่อ คิดออกแล้วว่าฉันจะ เฮ้ย ต้องทำแบบนี้สิ ฉันไม่ต้องรอแล้ว ทำมันได้เลย แบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอ เมื่อเพื่อนๆมีสติอยู่กับตัวเอง เริ่มต้นดีๆวันนี้ เริ่มต้นกลับไปทำเลยนะคะ กลับไปทำในสิ่งดีๆค่ะ ในสิ่งดีที่ตุ๊กติ๊กบอกมา สามอย่างก่อนนะคะ วันนี้ สามอย่างก่อนค่ะ กลับไปทำอะไรบ้างคะเพื่อนๆ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง กลับไป ย้อนกลับไป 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 ชีวิตของเราตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ ขอบคุณทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณตัวเอง ที่ฉันเนี่ย แม่งเป็นคนสุดยอดเลยว่ะ สุดยอดที่สามารถแก้ปัญหาชีวิต ผ่านพ้นวิกฤตชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ผ่านพ้นวิกฤตชีวิตมาได้ เฮ้ย แม่งทำข้อสอบได้ โอ้โห เจ๋งมากเลย อันนี้ฉันก็ทำสำเร็จ นี่ฉันก็ทำสำเร็จ ผ่านพ้นไป เฮ้ย ฉันเรียนจบได้ ฉันทำงานได้ ฉันมีเงินเดือนได้ เฮ้ย ทำไมฉันจะทำอย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ย ฉันมีภาระปัญหาหนี้สินอะไรทุกอย่าง วางมันไว้ค่ะ วางไว้ตรงนั้น แล้วก็มีสติอยู่กับตัวเอง กลับไปครบ อันดับแรกกลับไปขอบคุณแล้วนะคะ อันดับที่สองก็คือกลับไปทบทวนว่าปัจจุบันนี้เราคบมิตรดีสหายดีอยู่หรือเปล่า ห้าอย่าง ห้าอย่างที่เรา เจออยู่ทุกวันนี้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เปลี่ยนแปลงเลือกคนที่เราคบ เลือกหนังสือที่เราอ่าน เลือกคลิปที่เราดู ไม่ต้องไปดูอะไรที่มัน ทำให้เรา เขาเรียกว่าดึงจิตเราตกไปค่ะ เราต้องดูในสิ่งที่จะพาจิตพาชีวิตเราเนี่ย อัปเดตสูงขึ้น สูงขึ้น แล้วก็สูงขึ้น กลับไปดูนะคะ กลับไปดูได้เลยค่ะ ข้อที่สาม ฝึกสติ มีสติอยู่กับลมหายใจของตัวเอง คือคิดฟุ้งซ่านค่ะ คนเราชอบคิดฟุ้งซ่าน ห้าหมื่นหกหมื่นอย่างในแต่ละวัน คิดฟุ้งซ่านไปหมดเลย โอ้โห ไม่รู้คิดอะไรบ้าง สารพัดสารเพ กลับมามีสติอยู่กับลมหายใจตัวเอง มีสติกับลมหายใจตัวเอง หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ เข้าลึกๆ ออกยาวๆ ฝึกแค่นี้ก่อนค่ะ ในวันแรกที่เรามาพบกัน แค่นี้ชีวิตเพื่อนๆก็ดีขึ้นแล้ว แล้วต่อไปเราก็จะพบกันบ่อยขึ้น พบกันบ่อยขึ้น เราก็จะมี อะไรดีๆ มาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ ตุ๊กติ๊กจะพยายามมาคุยกับเพื่อนๆให้ได้ อย่างน้อย อย่างน้อยนะคะ เออ วันละหนึ่งครั้ง ดีไหมคะ วันละหนึ่งครั้งเรามาคุยกัน อาจจะมีเสียงแทรก แต่ว่า เราก็อยู่ในบรรยากาศของความเป็นจริงค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของความเป็นจริง เราอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ร้าน อยู่ที่ไหนที่เรามีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุขกับในสิ่งที่ทำ กับลมหายใจของตัวเอง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บานค่ะ เราจะมีดอกไม้บานอยู่กับเราตลอดเวลา สดชื่น สดใส หัวใจเบิกบาน ขอให้เพื่อนมีความสุข กับการทำงาน กับชีวิต กับลมหายใจหมดทุกอย่างค่ะ คราวนี้ เมื่อเรา เปลี่ยน สามอย่างนี้ได้แล้ว เริ่มต้นแค่สามข้อนี้ก่อน แล้วเพื่อนๆ ค่อยกลับมาคุยกับตุ๊กติ๊กว่า เฮ้ย ฉันลองไปทำสามอย่างนี้แล้ว ชีวิตฉันดีขึ้นเลยในทันทีค่ะ ชีวิตดีขึ้นเลยในทันที เราจะมีสมองที่โปรด ปลอดโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น ปลอดโปร่งโล่งขึ้นค่ะ แล้วก็สิ่งดีๆ ความคิดใหม่ๆ ความคิดดีๆ ความคิดที่ปราศจากการวิตกกังวลทุกๆอย่าง จะเข้ามาหาเพื่อนๆ จะทำให้เพื่อนๆ มีสติอยู่กับปัจจุบัน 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 มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ ตุ๊กติ๊กก็เคยคิดว่าตุ๊กติ๊กจะไลฟ์หรือว่าจะพูดเป็นภาษาอีสานได้ไหม ขอให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูว่า เออ ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานจะเข้าใจกันหรือเปล่า ในสิ่งที่ตุ๊กติ๊กพูดมาบางทีก็อาจจะพูดตกภาษาอีสานเขาเอิ้นตกลาวค่ะ ถ้าอยากให้เพื่อนๆ ถ้าอยากให้ ถ้า ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตุ๊กติ๊กพูดภาษาอีสานก็คอมเมนต์มาได้นะคะ จริงๆแล้วอยากพูดภาษาอีสาน แต่กลัวเพื่อนๆหลากหลาย ฟังไม่เข้าใจ ก็เลยพูดภาษากลาง ซึ่งอย่างที่บอกอาจจะตกลาวบ้างค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มมาเป็นเพื่อนกัน ตุ๊กติ๊กจะค่อยๆอัปเดตชีวิตของตัวเองในสิ่งที่ดีให้กับเพื่อนๆ และก็ตุ๊กติ๊กก็รับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว ที่ปรึกษาส่วนตัวสำหรับคนที่อยากจะมีที่ปรึกษาจริงๆจังๆ แล้วก็คุยกันส่วนตัว ซึ่งค่าที่ปรึกษาส่วนตัว เอ่อ ที่เราจะคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นจนเพื่อนๆประสบความสำเร็จในแบบที่เพื่อนๆต้องการได้เนี่ย ที่ปรึกษาส่วนตัว ค่าที่ปรึกษาส่วนตัวแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครอยากจะปรึกษากับตุ๊กติ๊กโดยส่วนตัว ทักเข้ามาในแชทส่วนตัว แล้วเราก็มาคุยกันต่อ ว่า เออ ตอนนี้ฉันประสบปัญหาอะไรอยู่ แล้วฉันจะแก้ปัญหาชีวิตนี้ได้อย่างไรคะ ตุ๊กติ๊กก็เป็นหนึ่งในคนที่ประสบปัญหาอยู่ เหมือนเพื่อนๆทุกคนนี่แหละค่ะ แต่ได้สติได้สมาธิมาช่วย ได้พลังจักรวาลสิ่งดีๆเข้ามาหาเพื่อนๆ สิ่งดีๆก็เข้ามาหาตุ๊กติ๊ก เราก็มาแชร์กันแบ่งปันกันค่ะ ถ้าใครอยากจะฟังต่อเนื่องก็เดี๋ยวก็ค่อยๆฟังไปพร้อมๆกัน ตุ๊กติ๊กจะอัปเดตข้อมูลในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกัน ปัจจุบันตุ๊กติ๊กนะคะ เป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทย อยู่ที่สถาบันอโรคยาศาสตร์ คือก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรม เป็นวิศวกรโรงงาน แล้วก็ออกมาทำขายตรง ทำขายตรงนะคะ แต่ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรค่ะ และสิ่งที่เจอก็คือว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวย อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวย ซึ่งทุกคนก็เป็นเหมือนกันค่ะ แต่ไม่มีสติค่ะ นี่ก็โอ้โห เดี๋ยวก็ซื้ออันนั้น เดี๋ยวก็ซื้ออันนี้ อยากได้ทุกอย่างเลย ทำงาน เดี๋ยวก็อยากได้อันนั้น ซื้ออันนั้น ซื้ออันนี้ โอ้โห กลับไปมองย้อนหลัง มี คือสิ่งที่มีกับสิ่งที่อยากเนี่ย มันสวนทางกันค่ะ ปรากฏว่าเราใช้เงินไปมาก มากกว่าน่าจะเป็นสิบสิบล้านนะคะ ที่เราเสียเงินเปล่าๆโดยไม่ได้อะไรมา แล้วเราก็ยังไม่จบค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ หมุนเวียนเหมือนเดิมค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวได้ เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวได้ เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดีค่ะ ไม่มี เขาบอกชีวิตมีขึ้นขึ้นลงลง มีขึ้นขึ้นลงลง เพราะเราไม่มีสติค่ะ เมื่อเรามีสติ เราก็จะมีชีวิตมีแต่ขึ้นค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นตุ๊กติ๊กทำอะไรคะ ทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ คือเป็นนักวางแผนการเงินการลงทุน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้กับเพื่อนๆ โดยที่มีการขายผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ขายประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ ขายหุ้น ขายกองทุน แล้วก็ขายประกันอัคคีภัย ประกันรถยนต์ ประกันที่เป็นที่ไม่ใช่รถยนต์ เขาเรียกว่า non motor มีมอเตอร์กับ non motor พวกนี้ตุ๊กติ๊กก็ทำอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นรายได้ที่เข้ามาต่อเนื่อง แล้วก็หล่อเลี้ยงชีวิตของตัวเองและครอบครัวได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันตุ๊กติ๊กไม่ได้ทำงานประจำแล้ว ก็คือออกมา ออกมาจากงานประจำเนี่ยหลายปีแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกเล่าให้เพื่อนฟังมาทำธุรกิจขายตรง ซึ่งสมัยก่อนขายตรงเนี่ยบูมนะคะ สมัยนี้สมัยนี้ขายตรงเนี่ยไม่บูมแล้ว แต่คนที่ยังอยู่กับการทำขายตรงเนี่ยก็ยังประสบความสำเร็จที่เป็นหัวหัวเขาก็ยังประสบความสำเร็จอยู่ ซึ่งเขามี เขาเรียกว่าศิลปะในการทำงาน มีศิลปะในการดูแลคน จูงใจคน ทุกสิ่งอย่าง ศิลปะเขามี แต่เราหลงมัวเมาอยู่ เราก็ไม่สามารถที่ประสบความสำเร็จได้ ไม่รู้ใครเคยทำขายตรงบ้างหรือเปล่า ตุ๊กติ๊กก็ไม่รู้นะ แต่เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองมันเป็นแบบนี้ ได้เงินมาแล้วก็หมดไปได้เงินมาแล้วก็หมดไป มีภาระหนี้สินมากมายค่ะหนี้บัตรเครดิตเนี่ยมีทุกใบค่ะ หนี้บัตรเครดิตนี่แต่ไม่มีหนี้นอกระบบเลย ข้อดีของตุ๊กติ๊กคือไม่มีหนี้นอกระบบเลย มีแต่หนี้บัตรเครดิตเนี่ยเยอะมากๆค่ะ ซึ่งเรามองย้อนกลับไป เราก็ บอกว่าเฮ้ยนี่เป็นสิ่งที่เราสร้างเองทั้งหมด สร้างเองทั้งหมดเราก็ต้องแก้เองทั้งหมดค่ะต้องรับผิดชอบในชีวิตแล้วก็ หน้าที่ของตัวเองที่เราเป็นแม่ดูแลลูกสองคน ตอนนี้ก็ดูแลแม่ที่แก่ชราอีก เราก็ต้อง เขาเรียกว่ามีสติมีสมาธิให้มากขึ้น แต่ตุ๊กติ๊กเข้าใจเลยนะคะว่า หลายๆคนที่ เขาเรียกว่า ชีวิตเนี่ยยังขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ มาจนถึงปัจจุบันนี้ แม่งกูประสบความสำเร็จอะไรบ้างวันเนี้ย บางทีก็จะมีคำพูดแบบนี้นะนี่คุยกับตัวเองค่ะ เราบอกเฮ้ย ไอคนนั้นแม่งก็ประสบความสำเร็จไอคนนี้ก็ประสบความสำเร็จ ทำไมฉันแม่งไม่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วทุกคนเหมือนกันค่ะเขาเรียกว่าขึ้นลงขึ้นลงอยู่วงเวียนแบบนี้ ต่อไปชีวิตเพื่อนๆ จะมีความสุขไปพร้อมๆกัน คือมีแต่ขึ้นอย่างเดียวถ้ามีมิตรดีสหายดี ทำให้เพื่อนๆหลุดพ้น จากวงเวียน เขาเรียกกงเกวียนกงความกงกรรมอะไรก็แล้วแต่ บอกโห แม่ง ปัจจุบันนี้ไม่มีเงินจะกินข้าวเลย ก็มีนะคะ บอกแล้วก็ไปยืมหมุนนั่นหมุนนี่หมุนไปจน โอ้โห จนไม่รู้จะทำยังไงหมุนจังเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ตุ๊กติ๊กเจอมาเพื่อนๆก็คงจะเจอมาเช่นเดียวกัน ถ้าเพื่อนๆยอมรับชีวิตตัวเอง แล้วก็หาที่ปรึกษาดีๆ ที่จะให้เพื่อนๆไปต่อได้เนี่ยตุ๊กติ๊กว่าเป็นสิ่งที่ จะทำให้เพื่อนๆหลุดพ้นวิกฤตชีวิตในครั้งนี้ไปได้ค่ะ ซึ่งตุ๊กติ๊กก็ ผ่านพ้นมา กระท่อนกระแท่นค่ะไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเลิศเลอหรอกค่ะหรอกนะคะ แต่เป็นคนที่ บอกไม่หยุดวันนี้ฉันไม่หยุดที่จะเรียนรู้ฉันไม่หยุดที่จะสร้างสิ่งใหม่ ฉันไม่หยุดที่จะ ทำเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะเรา ตัวเราเองเนี่ยเกิดมาทั้งทีชีวิตแม่งสุดยอดอยู่แล้วค่ะ เราอ่ะจะต้องเป็น ที่หนึ่ง ในใจของเราเองก่อนเราเป็นที่หนึ่งในใจของเราเอง แล้วเราก็จะสามารถดูแล ครอบครัวคนรอบข้าง จนถึงชุมชนสังคมประเทศชาติและโลกใบนี้ได้ค่ะ ปณิธานมันยิ่งใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ นี่คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เริ่มจากวันนี้วันดี วันที่ สิบเก้า เดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคเนศจตุรถีวันนี้องค์พ่อพิฆเนศมาประทานพรให้เพื่อนๆแล้ว เราจะสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆหลุดพ้นจากชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้ โดยที่จะมีเพื่อนที่ดีที่เข้าใจเพื่อนๆไปพร้อมๆกัน ตุ๊กติ๊กขอเป็นหนึ่งในเพื่อนกัลยาณมิตรที่ดีให้กับเพื่อนๆต่อไป ลองไปฝึกสามเรื่องนี้ก่อน แล้วถ้าใครอยากจะเร่งความสำเร็จ อยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะทำงานอย่างอื่นเพิ่ม อยากจะหลุดพ้นจากชีวิตตอนนี้ ลิงก์เข้ามาปรึกษาตุ๊กติ๊กส่วนตัวได้เลยค่ะ ปรึกษาส่วนตัว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทตลอดชีพ ถูกที่สุดค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณที่ตั้งใจฟังมาจนถึงตอนนี้เนาะ แล้วตุ๊กติ๊กจะพยายามสร้างวินัยให้กับตัวเอง โดยที่ไลฟ์ให้เจอกันในทุกๆวัน วันละเล็กละน้อยก็ยังดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันอยู่ในชุกท่องทุกช่องทาง เราก็จะเป็นเพื่อนกันกัลยาณมิตรที่ดีกันต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ